ผู้ที่ล่วงรับไปนั้นท่านสอนไว้ในติโลกุตกันทสูตรว่าใครจะอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไหนประเทศใดเมืองใดก็ตามเวลาตายแล้วจะต้องกลับเข้าไปถึงบ้านถึงเรือนถึงพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรของตนเป็นลำดับลำดาถ้าไม่ถูกกรรมหลักบ,บังคับให้ไปตกนรกเสียก่อน มีช่องทางที่จะไปหายาตผ้าวงของตนได้ทุกแห่งทุกคนโดยไม่มีคำว่าหลงทางน <c oughs> ี่คือญาติมิตรที่ตายไปแล้วแล้วกลับเข้ามาในบ้านญาติมิตรของตนตายที่ไหนก็มาหาญาตหามิตรเพื่อรับส่วนบุญส่วนกุศลจากพ่อแม่พี่น้องที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่มาดั้งเดิม ในเวลาตายแล้วก็ต้องย้อนกลับมาท่านบอกไว้ในสูตรติโลกันทั้สูตรว่าเข้ามาแอบอยู่ตามข้างบ้านข้างเรือนบ้างเข้ามาอยู่ข้างฝาเรือนบ้าง,ขางาเางข้ามาอยู่ทุกซอกทุกมุมในบ้านเรือนของญาติของมิตรของพ่อของแม่บ้าง แต่เวลาพ่อแม่พี่น้องซึ่งเคยอยู่ร่วมกันในเวลามีชีวิตอยู่รับทานด้วยกันมีอะไรถึงกันหมดนั้นพอตายไปแล้วทนนั้นกลับมาเข้อมาแอบดูพ่อดูแม่ดูญาติดูวงที่กำลังรับทานอาหารกันอยู่ในนั้น ไม่สามารถที่จะรับได้เพราะไม่ใช่วิสัยของเปรตผีกับมนุษย์ที่จะมาร่วมกินร่วมอยู่ด้วยกันได้เช่นนั้นถ้าหาก <c oughs> ว่าญาตินิดมีความรู้สึกเป็นห่วงใยในผู้ล้มผู้ตายจากที่จากไปนั้นได้ทำบุญทำกุศลอุทิศส,ส่วนกุศลนี้ให้แก บรรดาเปรตทั้งหลายที่มานั้นเปรตเหล่านั้นก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก่อนจะจากไปก็อนุโมทนาสาธุการแก่ญาติมิตรของตนแล้วไปสวรรค์ได้เพราะอำนาจแห่งส่วนกุศลที่หนนท่านเหล่านั้นให้พ้นทุกในความเป็นเปรตเสียได้นี่ท่านแสดงไว้อย่างเฟรตประเภทที่จะ ในรับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นมีมากมายห่ายกองด้วยเหตุนี้จอมปราดทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นจึงสอนล้มหายตายจากไปจากกัน